สวัสดีครับ ตั้มณัฐวุฒิบำรุงรักษ์หมายเลข 5303712 ตัวแทนจากภาคเหนือเหนือมนุษย์นะครับ วันนี้จะมาแสดงละครเพลง The Musical คนละภพครับ อยู่กันคนละภพ เหตุใดหนอจึงได้พบสบตา หรือบุญเก่า เราเคยสร้างมา ใครดังว่าจิตใจเราสองเคยผูกกัน ขวัญเอ่ยอย่าร้างไกล อยู่ในหัวใจอยู่เป็นจอมขวัญ ขวัญของใจ จนต้องจาก ขอเธออยู่คู่ฉันดังลมหายใจ ขอบคุณครับ